ส่องชุดว่ายน้ำวีจิป๊ะป๋าหวงขนาดไหน ล่าสุดนะครับหนุ่มศรรามพาน้องวีจิไปเที่ยวพัทยาพร้อมกับทำงานไปด้วย และมีการแบ่งเวลาพาน้องวีจิไปเล่นน้ำนะครับ โดยมีโมเมนต์ที่น่ารักนะครับ หนุ่มศรรามอุ้มน้องวีจิใส่ชุดว่ายน้ำวันพีชนะครับ แต่แตะเบรกด้วยพู่ระบายรอบเอวคล้ายกระโปรง แน่นอนว่าเป็นลูกสาวคนเดียวที่คุณพ่อหนุ่มศรรามหวงมากๆนะครับ ไม่ยอมให้ใส่ทูพีชถึงจะใส่ชุดว่ายน้ำแต่ก็ต้องมีกระโปรงระบายเอาไว้กันโป๊นะครับ เรียกได้ว่าคุณพ่อหวงแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ แบบนี้แฟนคลับจะได้เห็นน้องวีจิใส่ทูพีชบ้างไหมนะ เซ็กซี่มากที่สุดเลยป๊ะป๋าให้ได้แค่นี้ค่ะ โดยรูปนี้นะครับหนุ่มศรรามได้โพสต์ caption ใน IG ว่าป๋อมแปมเซ็กซี่นิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นหนุ่มศรรามได้พาน้องวีจิไปเที่ยวอควาเรียม และอุ้มน้องวีจิไปเดินเล่นที่อุโมงค์ปลา ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่ารักและอบอุ่นมากไปดูคลิปกันเลยนะ เป็นโมเมนต์น่ารักของพ่อลูกคู่นี้ และโพสต์ caption ใน IG ว่าสิ่งแวดล้อมดีๆสำหรับหนูนะคะ ลูกรัก และนี่คืออัปเดตล่าสุดของหนุ่มศรรามนะ วันที่ 30 กันยายน 2563 นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดต